สวัสดีครับฟุตบอลคู่เด่นครับนอร์เวย์ดิวิชั่นวันประจำวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคมนี้นะครับจะเป็นการพบกันระหว่างนะครับชาร์ปบอกศูนย์แปดครับเปิดบ้านรับการมาเยือนของลีนสตอมครับโดยคู่นี้จะลงเตะกันเวลา สองทุ่มครึ่งตามเวลาประเทศไทยครับสถิติสามนัดที่เคยพบกันนะครับผลัดกันแพ้ไปกันชนะครับและเสมอไปหนึ่งนัดครับนัดล่าสุดครับลีนสตอมนะครับเปิดบ้านชนะไปหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับเจ้าบ้านครับชาบอกศูนย์แปดครับสถิติเกมหลังสุดรวมทุกรายการครับชนะหนึ่งเสมอศูนย์แพ้สี่ครับนัดล่าสุดนะครับบุกแพ้กับเฮาเกซุนมาสามประตูต่อหนึ่งครับวันนี้ครับเจ้าบ้านนะครับเตรียมวางหมากมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง ครับผู้รักษาประตูครับใช้งานทางด้านของแอนเดอร์คริสเตนเซนครับด้านหลังใช้งานทางด้านของอันทวนคริฟเพอร์ครับโจอาคิมโทมัสเซนครับเยอร์เกนฮูนครับแมกนาเอเรโกครับมิดฟิลด์เกมรับครับบิจออินเก้ครับเอมิลพาสันครับมิดฟิลด์เกมรุกครับอันทอนซาเลลอสครับโทเบียสเฮสครับเอมิลพาสันครับหน้าเป้าครับกิเชมูมูลินนั่นเองนะครับส่วนทางด้านทีมเยือนนะครับลีนสตอมครับสถิติเกมหลังสุดรวมทุกรายการครับชนะสี่เสมอศูนย์แพ้หนึ่งครับนัดล่าสุดนะครับเปิดบ้านชนะกับไซนาโจเอ็นไปห้าประตูต่อสองเลยนะครับเจ้าบ้านครับเตรียมวางหมากมาในระบบ สาม ห้า สอง ครับผู้รักษาประตูครับใช้งานทางด้านของแมสเฮดิตัสครับด้านหลังใช้งานทางด้านของอีโก้ออกบูครับโคลินเลสเลอร์ครับทอมเพตติสันครับมิดฟิลด์เกมรับครับเอสเปนกาโนสครับฟิลิปสรัสดาครับเยมุสออเซนครับการกาดิเนนครับอีแฟนยี่แมทธิวครับคูน่าครับเอกอร์ดัมครับโทเบียสเวนเซนนั่นเองนะครับ สำหรับการเจอกันของสองทีมนี้ทีมเยือนนะครับลีสตอมครับนอนมาแบบเหนื่อยๆนะครับแม้เพิ่งจะกำศึกหนักต่อเนื่องนะครับช่วงกลางสัปดาห์มาก็จริงครับแต่พวกเขานะครับก็ผ่านเข้ารอบด้วยการชนะไปด้วยสกอร์ห้าประตูต่อสองนะครับบอกเลยว่าเข้มสุดๆนะครับอย่างไรก็ดีนะผลงานในลีกของพวกเขานะครับอาจจะมีสะดุดกันมากนะครับแต่ว่าด้วยสถานการณ์นะครับแย่งบัลลังก์ของจ่าฝูงกำลังเดือดจัดนะครับทำให้พวกเขานะครับจะพลาดสามคะแนนในนัดนี้ไม่ได้นะครับเพื่อหวังทวงคืนเบอร์หนึ่งนะครับด้านเจ้าทีมนะครับชาบอกศูนย์แปดนะครับก็ไม่ได้อยู่ในช่วง top form อะไรหลังปาแชมป์ไปสี่จากห้าเกมนัดท้ายในลีกนะครับและโดนทะลุตาข่ายมากกว่าสิบสี่เมตรเลยนะครับบอกว่านะครับตาข่ายเขาน่าจะทะลุแล้วนะฮะชนะนะครับเมื่อพิจารณาจากเหรียญในภาพรวมต่างๆของทั้งคู่นะครับแนะนำถือหางคันตุกะบุกชนะสบายนะครับฟันธงนะครับวางในตอมคอมโบสวยครับผมก็เลยคาดสกอร์คู่นี้ครับน่าจบที่ลีสตอมครับชนะไปสองประตูต่อหนึ่งประมาณนี้แล้วกันครับก็จบไปแล้วสำหรับคู่เด่นในวันนี้นะครับหากท่านได้นะครับอยากได้ทัศนบอลหรือวิเคราะห์บอลคู่อื่นที่มากกว่านี้สามารถคลิกลิงก์ใต้คอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะครับก่อนจากกันไปรับขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์เป็นกำลังใจให้ผมและทีมงานของผมกันด้วยนะครับและพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ